สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดไทม์ไลน์คลังนะคะ ในการโอนเงินโครงการเราชนะจำนวน 3,500 บาท 2 เดือนให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเป๋าตัง กลุ่มเราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็กลุ่มเราชนะที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลนะคะ โดยเราจะจำแนกแต่ละกลุ่มบุคคลว่าจะได้รับเงินวันใดและต้องปฏิบัติอย่างไรในแต่ละวันดังนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับโอนเงินครั้งแรกจำนวน 675 บาท หรือ 700 บาท ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 และจะได้รับโอนครั้งต่อไปทุกวันศุกร์ในวันที่ 12 19 และ 26 กุมภาพันธ์ 2564 และวันที่ 5 12 19 และ 26 มีนาคม 2564 กลุ่มที่ 2 ได้แก่กลุ่มเป๋าตังนะคะ คือกลุ่มที่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่ง แล้วก็เราเที่ยวด้วยกันไว้แล้ว แล้วก็มีแอปเป๋าตังแล้วนะคะ ให้มาตรวจสอบสถานะจาก www เราชนะ .com ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็ให้มากดยืนยันสิทธิ์พร้อมกับรับเงินครั้งแรกจำนวนเงิน 2,000 บาทในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 และรับเงินครั้งต่อไปจำนวน 1,000 บาท ทุกวันพฤหัสบดี เริ่มวันที่ 25 กุมภาพันธ์ และต่อไปวันที่ 4 11 18 และ 25 มีนาคม 2564 สำหรับกลุ่มที่ 3 เราชนะกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลนะคะ เปิดรับสมัครให้ลงทะเบียนที่ www เราชนะ .com ในวันที่ 29 มกราคม 2564 และสามารถตรวจสอบสถานะได้ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 และจะปิดรับลงทะเบียนในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ กลุ่มที่ 3 เมื่อได้รับสิทธิ์แล้วจะได้รับเงินโอนครั้งแรก 2,000 บาท ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 และครั้งต่อไป 1,000 บาททุกวันพฤหัสบดีเช่นกันนะคะ โดยจะเริ่มจ่ายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 และวันที่ 4 11 18 และ 25 มีนาคม 2564 ค่ะ ใครอยู่กลุ่มไหนก็อย่าลืมมาร์คปฏิทินไว้เลยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง Ausanee Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ